ครับวันนี้จะมาแนะนำการจับภาพหน้าจอนะครับในมือถือ Samsung 3 วิธีด้วยกันนะครับ ในมือถือ Samsung เนี่ยการจับภาพหน้าจอจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ ถ้ารุ่นอื่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะใช้วิธีการลาก 3 นิ้วลงที่หน้าจอนะครับ แต่มือถือ Samsung ทำไม่ได้นะครับ ต้องใช้วิธีดังนี้นะครับ วิธีแรกนะครับ ผมจะเปิดปุ่มลอยขึ้นมาเหมือน iPhone เพื่อใช้ในการจับภาพหน้าจอ ซึ่งมันจะเป็นเมนูลัดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ตั้งค่า เสร็จแล้วให้ไปที่การช่วยเหลือการเข้าถึงแบบนี้ เพื่อเราจะได้ทำการเปิดปุ่มลอยขึ้นมานะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะ ให้ท่านอย่าไปกดเปิด Talkback นะครับ Talkback นี่ก็คือโหมดคนพิการนะ บางท่านเข้าไปหลงเปิดนะครับ แล้วออกไม่เป็น ให้เรามาที่การโต้ตอบนะครับ โอเค พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้ท่านกดเปิดที่เมนูช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็คือหลังจากเรากดเปิดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ปุ่มลอยก็จะโผล่ขึ้นมาเนี่ยครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะปุ่มลอยเหมือนกับ iPhone นะครับ โอเค หลังจากเราเปิดตรงนี้เสร็จ ถ้าเราจะจับภาพก็กดตรงนี้ครับ จับภาพหน้าจอเห็นไหม ก็เป็นวิธีหนึ่งนะ ที่เราสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ถ้ามีปุ่มลอยตัวนี้ แต่ถ้าจะใช้วิธีแบบดั้งเดิมของมือถือ Samsung เลยก็คือกดปุ่มลดเสียงพร้อมปุ่มเปิดครับ แช่พร้อมกันแบบนี้ โอเค กดพอดีมันมีเคสนะครับ ใช้มือหนึ่งถ่ายไปเนี่ยครับ กดพร้อมกันก็จะเป็นการจับภาพแบบนี้ หรือวิธีที่3นะครับ วิธีที่3ง่ายมากเลย กดแช่ที่ปุ่มกลางนะครับ Google Assistant ก็จะโผล่ขึ้นมาบอกว่าจับภาพหน้าจอ เราพูดคำว่าจับภาพหน้าจอนะครับ มันก็จะทำการจับภาพหน้าจอให้เลย ซึ่งก็เป็นวิธีที่ง่ายนะ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งยากกดปุ่มอะไรนะครับ แค่ทำการกด Google ขึ้นมาปุ๊บนะครับ แล้วบอกว่าจับภาพหน้าจอ ก็มันก็จะจับให้เลย อันนี้ก็เป็น 3 วิธีนะสำหรับในการจับภาพหน้าจอของมือถือ Samsung นะครับ ถ้าไหนที่ใช้มือถือ Samsung ก็ลองไปใช้ดูแบบง่ายๆนะครับ แต่ก็รุ่นอื่นนี่เขาใช้เป็นวาง 3 นิ้วเนาะแล้วก็ลากลง อันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายเหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีการกดเปิด Google แล้วพูดจับภาพเนี่ย อันนี้ใช้ได้ทุกเครื่องนะ เนี่ยครับรูปภาพที่เราทำการสั่งให้มันจับภาพ โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่ใช้มือถือ Samsung นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณท่านครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ